สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งเข้าเจ้าเป้งน้ำหนองครับ เป้งน้ำหนองออกกะสิ ลอก หนองครับ จากนั้นให้เพิ่นก็ให้ อันไทบ้านหาอยู่หากินครับตึกแหวานแห ยกสะดุ้ง ซอน หาอยู่หากินละสุย่างครับพี่น้อง ไปครับเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับ นี่น้องครับ เบิ่งว่าครับเจ้าเป้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ เขาเจ้าเป้งน้ำบ่ครับพี่น้อง เป้งน้ำบ่ก็ สิลอกหนองไหมครับ หนองมันตื้นอยู่พี่น้อง
จงมาแต่เช้าเลยข้าวก็ไม่นึ่ง
เป้งน้ำบอกแล้วก็ ให้ พี่น้องไทบ้านหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบิ่งรอบๆหนองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสวยมาจักน้อย ก็เจ้าก็สิมาลงป่า
มือบ้านได้หลายตัวอยู่
นี่ครับ สิลอกแถวนี้ครับพี่น้อง แถวนี้ก็น้ำมาถึงครับพี่น้องครับ เวลาดาแรงมันมีน้ำครับเนี่ย เจ้าเจีย ลอกออกที่มัน ว่างใดมันเป็นโน่น ว่างใดน้ำตื้นครับพี่น้อง น้อง ไทบ้านครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมาตึกแขครับ มื้อนี้สิมาตึกแขอยู่ครับพี่น้อง มาหาอยู่หากินครับ นี่ น้องทั้งหลายครับพี่น้องนี่ สิได้ลง น้องนี่ว่านเขาก็ลงแล้วครับเด้อ ก็เป็นน้องเดียวกันครับแต่ว่าเป็นร่อนครับ นี่ก็เป็น ว่ามันตื่นครับพี่น้อง เป็นสันโนนครับ นี่ เจ้าสิลอกไหมครับ ลอกให้มีน้ำ ได้ให้ชาวบ้านใส่ครับพี่น้อง ทางการเป็นมาซอยครับ ดีใจครับได้รอบน้องไหมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิลงปลาน้อง ด้านข้างทางนี้ครับนี่ ตึกแหเหรียญปลาก็ไม่ใครมีหรอกครับพี่น้อง ปลาไม่ใครหลาย หายากอยู่ปลาก็ได้ <laughs> ไปไทยพี่น้องเบิ่งจัก ถ้าได้ก็จะไทยให้เบิ่งครับ น้องเนี่ยไปทัดลงครับพี่น้องครับ ลงเหมือนนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างใต้เขาเจ้าลงแล้วครับ ที่ ให้พี่น้องเบิ่ง ทางหลังเขาเจ้าลง แล้วกับน้องเดียวกันครับ แต่มันเป็นสันโดนอยู่กลางๆครับ ขันไว้อยู่ แบบนี้มือนี้ซื้อลงน้องนี้ครับ เดี๋ยวสิ พาพี่น้องมาเบิ่ง เขาลงป่าอยู่ครับนี่ตึกแหมือนี้ มือนี้ผมก็สิมาตึกแหน้ำกันครับ รอเบิ่งนะครับเด้อ ลงไปไทยในหนองเลยครับ
ไอ้บุ้มได้บุคุ้งได้บุ้ม ล่างนั่นอยู่บ้าน
คนกำลังลงมากครับพี่น้องครับ
เอาน้ำแหนี่แหละ ปลาขาวปลา
กำลังมาครับสิดเบ็ดสิดโอ้กำลังมาว่านแหครับ
ปลาพัน
ในน้ำก็มีคนอยู่ครับพี่น้องครับ
ได้แล้วบอกเด้อ บอกลูกน้องแล้วเด้อได้ยินเด้อ
ครับ
มุเตอร์ก็เลยบทถามมุเตอร์บทไหนถาม
สองมือแล้วถ้าก่อย
เดี๋ยวรอรุ่นครับพี่น้อง
แห่มาไปตั้ง ดาวหยิบ
บ่เลิกน้ำซ้ำนั่นละซ้ำนั่นละ
ไม่ นั่นดูเราไม่แห่กัน
วันนี้
เรียดไปเรียด
ยักษ์เสียได้ว่าได้ครับมือนี้ก็ได้
อะไรเดี๋ยวเราว่าตอนเราอยู่บ่ ฮะ
เจ้าเป้งน้ำออกจาก หนองครับ เป้งแล้วก็สิลอกหนองครับคน
ฟังข้างในนั้นบ่อนขึ้นมาแข้งไหม
ในโคครับพี่น้องครับ
ทางเจ้า
ข้างกันแม่น้ำ
ทางซ้ายมือเจ้า
จอบ พี่ต้นน้ำกันนั่น บ่แม่น มือเขามาก
ในโค
แล้วไปที่สองคนว่า
ในโคอยู่กำลังไปครับกำลังจะไปขุดดินครับพี่น้อง
ผมอยู่ล่างเนี่ย การตัด การเลย
เอา พาพี่น้องลงไป
จอปลาพัด
หนองหมดแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งในหนองครับเดี๋ยวพาพี่น้องลงหนองครับ รอเบิ่งครับ
พอได้ปลาไงแล้วพอได้ปลา
พี่น้องครับ ลงมาหนองแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ หนอง ได้ครับปลาครับพี่น้อง เขากำลังหาปลาอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกน้อยครับ เดี๋ยวเขาจะจับปลาใจขึ้นก็จะได้ ให้พี่น้องเมืองครับ จากน้อยครับ ครับพี่น้องครับ กำลังหาปลาอยู่ครับเจอคน จอบปลาอยู่ครับ งานใบอยู่ครับ โอ้หายากครับปลาพี่น้องครับ น้ำกับว่าเลิกหรอก แต่ว่าหายากครับพี่น้อง ปลาว่าใครมี พอได้ไปขาวไปปิ้งครับพี่น้องครับ รอเบิ่งครับ โอ้ได้ปลาดุกครับปลาดุกแง่ครับพี่น้องครับ โอ้ปากมือ ได้ให้ครับอันนี้ เบิ่งเฮียงหาค่าครับพี่น้องครับ โอ้ก็เห็นปลาขักแก่ปลามือขักแก่ โอ้ ครับ ปลาดุก แล้ว เงียงปลาครับ แล้วก็ ข้ามือครับ <laughs> โอ้ยเสียว ไหนปลาดุกแล้วครับ แต่ว่าก็คือปลาดุกปักครับ เอ๊ะเอามาใส่บนหน้ากล้อง ดึงออกแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ ติด ข้ามือจุลูเลย ได้เนาะ ได้ไปได้ไป รอไปเรื่อยครับพี่น้อง ครับ แมคโครกำลัง ลอกอยู่ด้านข้างหนึ่งครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็คือ หาปลาครับพี่น้องครับ นี่ หาปลาครับ ด้านนั้นกับแมคโครกับ ลอกหนองครับ เอาครับรอบังครับหาปลาไปเรื่อยครับ ต่างคนต่างหาครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินแบบคนอีสานครับพี่น้อง น้ำหนาแรงมาหาอยู่หากินแล้วครับ ครับตึกแห ไปเรื่อยๆ พอได้กินเป็น มือเป็น ข้าไปครับ แต่มาหากินไปกินครับพี่น้องครับ นี่ครับ รางวัลแหกันอยู่ครับ ครับ เบิ่งไปเงาครับพี่น้องครับ น้องครับ นี่เพิ่นได้ปลาคอเย่ครับพี่น้องครับ
ถังจะบาทก่อน
เนี่ยโอ้ ปลาคอเย่ประมาณเท่าไหร่
มึงจะว่าเท่าไหร่เอา มึงว่าเท่าไหร่7
โอ้
ขีด
6 ขีด 7 ขีด มาถึงโลครับพี่น้อง
แม่นบ่ถึงดอกคำนี้นึง เรียนปลาทุนยังตัวนี้นี่บักใหญ่นี่นะ4 โลกว่าน่ะ
เด้
มันอยู่นี่กูถ่ายอยู่นี่
โอ้ยเนี่ย
อยู่นี่อยู่ข้างนี่
โอ้แถวนี้มีปลา4 โลกว่า
บักหนึ่งบักใจเอาขึ้นแล้ว ตัวนั้นมันต่อไป
เฝ้ามาหาปลากับมือครับพี่น้อง เขาเจ้าอะ
เดี๋ยวนี้อาจ สิพ้นไปอยู่กูจัก หมองเก่ามาหมองมันตายอ่ะ มองว่าเงินบักใจได้
เด้
เดี๋ยว อาจสิพ้นไปอยู่นั้น
กำลังจอบปลาอยู่ครับ โอ้บอลแล้วครับเนี่ยนี่ เอาเลยโอ้ เอาแตก เอามึงงามเด้อ เอาแล้วใกล้แล้ว เอา นี่ครับ กำลังหากันอยู่ ไหน ไปมาได้ข้าเจ้า เฝ้าเมียบ้านพ่น เลยเปิดไทย หามึง สุนบ่ กำลังจอบบอลครับพี่น้องครับ ผู้จอบบอลผู้วัน น้ำยาครับ นี่ ตึกแขคือกันครับพี่น้อง หากินบ่หมันหรอก บ่เคยหากินหมันจักเทียพี่น้อง นี่ผู้ยกสะดุ้งอะใส่หลายมันได้เนี่ย ปาดตัว
สองยังเอาไปไว้แล้วเท่นึง
ปาดตัว
เรื่องหันน้ำมันงะหลายมันได้ปัด
ดีกว่าตึกแข
ปล่อยหลายตัว
ตึก โอ้ยตายละ บกสะดุ้งได้คือตึก คือยกได้หลายเถอะ ไอ้ผู้ตึกแขครับเนี่ย นี่ครับ
ย่างัดเด้อยายเด้อย่างัดเด้อ
ใหญ่ซ้ำนี่ครับพี่น้อง
ไปที่เตียงโนด โจมขึ้น
ปูตัวหนึ่งอีปูตัวหนึ่ง
เข้าใจอยู่ว่าบ่ยามัน
อีกปีหนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอยากปิดคลิปแล้วครับ
หามันซูน
จังไดมันก็บ่สูน
เดี๋ยวได้ปิดคลิปแล้วพี่น้องครับ
แม่นบ่
เจ้ากระตึกแหอยู่ตามหนองนะครับ
บ่ถามซื่อๆจะงัดขึ้นนั้น จะงัดขึ้นมองทางนี้ ให้ออกทั้งทาง
ยก ให้ยกจังได้
คนวานไหลมาทั้งไตหั่น
นี่ครับพี่น้อง
เย้
เขาเจ้าก็ตึกอยู่ครับ ให้เบิ่งครับพี่น้องครับ
มันยังบ่หนีอยู่เนาะปรับอีปูนี่ก็ได้
ห่วยเอามันขึ้นนะนะ
โป่งใหญ่แท้
ผู้ใดก็ได้ครับ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ครับพี่น้อง ละปิ้งสองปิ้งครับผู้บ่ได้
นี่สองตัวไม่ตัวใหญ่ได้ใหญ่ยกว่านะ
ครับผู้ใดก็เคยอยู่ครับได้ปลา ปล่อย
สวยก็พอมีว่าซั่น
นี่สองคนยกสะดุ้งครับพี่น้อง เจ้ายกสะดุ้งอยู่
ว่าอยู่พี่ได้แต่ตัวใหญ่ๆเนาะก็มาตัว
พวกยกสะดุ้งก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับ เอาครับปิดคลิปแล้วครับ
เอาพ่อไม้เบิ้งนี่เนี่ยเห็นป่ะนี่ปลา ปลาปลา ปลาสะดุ้ง
ปิดคลิปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ